คลิปนี้นะครับเกษตรกรต้องดูนะครับ สวัสดีครับ ผมเอบางคานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่มาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ห้องส่งมอบรถใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ผมจะนำรถนะครับคันนี้นะครับ ไปส่งรถให้ลูกค้านะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ครับผมก็จะเป็นรุ่น New Mazda 3 นะครับ รุ่นสปอร์ต 5 ประตูนะครับ สีเทา Poly Metal Grey นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 979,000 บาทนะครับ แต่คันนี้เป็นรุ่นท็อปก็จะอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นสีเทา Poly Metal Grey นะครับ ก็ไม่มีค่าสีนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าลูกค้านะครับทำอาชีพเกษตรกรนะครับคันนี้เซ็นสัญญาวันเดียวผ่านเลยนะครับ เซ็นสัญญาวันจันทร์ครับ วันอังคารใบอนุมัติออกมาแล้วครับ ลูกค้านะครับทำอาชีพเกษตรกรนะครับ มีที่ดิน ที่มีโฉนดนะครับ3 ไร่นะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับ มีรถไถใหญ่นะครับ ซึ่งเอาไว้รับจ้างรับเหมานะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ก็ เซ็นสัญญาวันเดียวผ่านเลยนะครับ ส่วนแคมเปญนะครับของคันนี้นะครับ ก็ ออกรถนะครับ เริ่มต้นที่ 39,000นะครับ ก็ได้รถไปขี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีแคมเปญ Mazda Ultimate Service นะครับ หรือว่า MUS 5 ปีนะครับ ก็คือรับประกันคุณภาพรถ 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็จะมีตัวค่าบำรุงรักษาเช็คระยะฟรีนะครับ พูดง่ายๆคือเช็คระยะฟรี 5 ปีครับผม นี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องส่งมอบนะครับคันนี้ครับ ก็ของแถมก็จะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับเพจกันรอยบันไดกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ก็จะมีถาดท้ายครับ ถาดท้ายวางของนะครับ แล้วก็มี ครับผ้าคลุมรถให้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันครับคันนี้ก็ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ เพราะว่าขับรถเป็นคนเดียวทั้งบ้านนะครับ ก็เลยเอารถไปส่งลูกค้าที่บ้านนะครับนี้ โอเค ก็เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปส่งบ้านลูกค้ากัน โอเค ตอนนี้เราก็ใช้ระบบ CDS นะครับ ควบคู่กับ Mazda Radar Cruise Control นะครับ ก็ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ แปรผันความเร็วตามรถคันหน้านะครับ อันนี้
อันนี้คือสถานจริง
ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นะครับ รูป สีเขียวนะครับ ก็คือระบบทำงานนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ นี่ก็ครับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เอาฤกษ์ก่อนนะครับผม ครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ครับผม นี่ก็นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็มาเอาฤกษ์นะครับ ครับ ครับผมก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ เอบางคลานนะครับ 088-698-8525 ครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้ครับ WKULSIRI ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอ จบคลิปไปกับ Mazda 3 Sport สีเทา Poly Metal Grey นะครับคันนี้ บ๊ายบาย